สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลโบราณนะคะ หลายคนจะเห็นคล้ายๆกันแล้วก็จะสับสนนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นกวักแม่ทองใบ บางคนก็บอกว่าเป็นว่านสิทธิโชค บางคนก็บอกไปต่างๆนานานะคะนี่ค่ะ วันนี้เขากำลังออกดอกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ออกดอกมาหลายครั้งก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ชมนะคะ อันนี้ก็คือเศรษฐีใบพายนะคะ ก็จะมีลักษณะใบแบบนี้นะคะ ก็อยู่ในวงเดียวกันกับ ตระกูลกวักต่างๆนะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเวลาเขาดอกเขาบานเต็มที่บาลังพยอมจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เคยถ่ายทำไปลงไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ น่าจะสองครั้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใส่กระถางไว้นะคะ แต่ก็ยกไม่ได้แล้วนะคะ เพราะรากลงถึงดินแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ตรงนี้ก็มีอยู่สองกระถางใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระถางแม่เลยนะคะ คือต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะออกดอก อันนี้ก็ออกดอกไปก่อนแล้วแห้งแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะคะส่วนอันนี้กำลังออกดอกนะคะนี่ค่ะ ปีนี้ออกดอกมากมายนะคะนี่ค่ะสามสามต้นเลยนะคะกำลังจะออกดอกเดี๋ยวเวลาเขาบานบะไลมัธยมจะมาถ่ายทำให้ดูอีกครั้งนึงนะคะ นี่คือเศรษฐีใบพายนะคะ หรือว่ากวักเศรษฐีใบพาย กวักมหาเศรษฐีนะคะ ก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ อันนี้เป็นไม้โบราณของคุณตานะคะ ก็ได้ขุดออกมาจากสวนคุณตาเพื่อมาพัฒนาใหม่นะคะ แล้วก็มามีนี่อีกหนึ่งกระถางนะคะ ก็ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะคะตอนนี้ ถ้าใครสนใจก็ เราจะขุดนะคะ ขุดเป็นหัวให้ไปนะคะสำหรับเศรษฐีใบพายนะคะ เป็นไม้ที่มีกลิ่นหอม ดอกกลิ่นหอมในเวลากลางคืนนะคะ ในยามค่ำคืนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพัดนางชีนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้มงคลคุ้มครองป้องกัน สิ่งอัปมงคลนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็อยู่ในกระถางเหมือนกันนะคะ มีดอกสีขาวสวยงามนะคะสำหรับพัดนางชีนะคะ อันนี้ก็ ย้ายมาแต่ในสวนคุณตาเหมือนกันนะคะ อ้าวนี่มีอะไรอีกกระถางนึง อ๋ออันนี้ มาอยู่ไงตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็น ว่านเพชรนารายณ์นะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาให้รู้จักนะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะออกดอกในเดือน พฤษภาถึงมิถุนายนนะคะก็จะออกดอกเป็นสีขาวนะคะ ลำต้นของเขาก็มองถ้ามองผ่าผิวเผินก็จะคล้ายๆกับว่านหางช้างนะคะ หรือว่าว่านเพชรหึงนะคะใบจะคล้ายนะคะ คล้ายแต่ไม่เหมือนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เศรษฐีใบพายหรือว่ากวักเศรษฐีใบพายกวักมหาเศรษฐีนะคะก็จะมีลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ จะมีหลายคนที่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นกวักแม่ทองใบไม่ใช่นะคะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่ากวักแม่ทองใบใบเขาเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะนี่คือกวักแม่ทองใบนะคะเป็นไม้มงคลไม้ดั้งเดิมนะคะ มีหัวอยู่ใต้ดินคล้ายหัวหอมนะคะใบเขาจะใหญ่แบบนี้นะคะ ดอกจะเป็นสีขาวนะคะกลิ่นหอมนะคะหอมทั้งกลางวันและหอมทั้งกลางคืนนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนี่จะใบใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สี่นิ้วมือเลยนะคะหนึ่งต่อหนึ่งใบ ก็อันนี้คือกวักแม่ทองใบจะมีคนอีก หลายๆคนจะบอกว่าว่านต้นนี้คือ สิทธิโชค แล้วก็อะไรอีกนะ ที่บอกมาก็คืออันนี้บาลังพยอมเป็นไม้ของคุณตานะคะเป็นไม้สมัยเก่า ก็ ร้อยห้าสิบกว่าปีมาแล้วนะคะ ที่ยังใช้ คำว่ากวักแม่ทองใบนะคะคือจะใครจะไปเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ยังเป็นไม้ดั้งเดิมนะคะนี่ค่ะ ใบของเขายาวประมาณเมตรกว่านะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็มีคน จะว่าอะไรดีล่ะแม่ค้าแม่ค้าหลอกมานะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่านี่คือ ต้นว่านมหาโชคนะคะนี่ค่ะใบใหญ่ใบเรียวใบหอกนะคะ ปลายใบเป็นใบหอกนะคะนี่ค่ะ จะแคบข้างหนึ่งกว้างข้างหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เขาบอกว่านี่คือว่านมหาโชคบาลังพยองก็บอกว่านี่ไม่ใช่ก็เถียงกันอยู่พักหนึ่งนะคะ ก็เลยนำมาศึกษานะคะ ไหนๆเขาก็ขายให้เรามาเราก็นำมานะคะ นี่ค่ะใบเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะหลายๆคนจะสับสนไหมในใบที่แบบแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะข้างล่างจะเป็นใบก้านนะคะข้างบนจะเป็นใบแบแบแบบนี้นะคะ อันนี้คือ ที่ไปดูตามตำราโบราณแล้วนะคะว่านี่คือชื่อว่าว่านสิทธิโชคนะคะสิทธิโชคนะคะ อันนี้ก็บาลังพยองก็เอามาทิ้งไว้นะคะเพราะยังไม่มีเวลาที่จะทำนะคะ ก็ยังว่าเดี๋ยวจะลองขยายพันธุ์ดูนะคะ ก็คือใบเขาจะแตกต่างกันนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มีหลายคนเข้าใจผิดบอกนี่ก็คือกวักแม่ทองใบ ส่วนอันนี้ไม่ใช่ นี่ค่ะอันนี้ใบเขานะคะก้านเขาจะใหญ่มาตั้งแต่หัวเขาเลยนะคะขึ้นมาแต่ส่วนต้นนี้นะคะก้านเขาจะเล็กนะคะ เป็นใบ เป็นก้านแบบก้านกล้วยนะคะแล้วก็มามีใบแบข้างบนนะคะ ใบก็จะเสี้ยวข้างหนึ่งด้วยนะคะจะไม่เต็มใบ เหมือนไม้ทั่วนะคะทั่วไปนะคะ อันนี้ก็คือว่านสิทธิโชคนะคะที่ไปดูในตำรามานะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาบอกลักษณะของว่านและไม้มงคลต่างๆนะคะที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ดอกคล้ายกัน ใบคล้ายกันหัวคล้ายกันนะคะแต่ไม่ใช่ชนิดเดียวกันนะคะ ต้องดูดอก ดู ก้านใบ ดูปลายใบนะคะ ก็เป็นลักษณะว่านมงคลต่างๆนะคะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ